อ่ะนะฮะตอนนี้เราออฟฟิศเราอยู่ขั้นตอน built-in นะ ตอนนี้ของวางเต็มเลยดูดิเกลื่อนมากเห็นปะเพราะว่าช่างเนี่ยลงแล้วนะช่างลงแล้วนะครับผมอันนี้ชั้นหนึ่งนะแบบนี้อ่าแบบที่เราต้องการนะแบบนี้นะนะดูรูปดูรูปประมาณนี้เลยนะจะเป็นโซนนะครับรับแขกรับรองนะนะอ่ะเรามาดูนะครับชั้นบนก่อนนะเพราะว่าช่างจะทำชั้นสามก่อนนะครับผม
เปิดให้แล้วครับ
เปิดให้แล้วเนาะโอเคครับพี่ครับ
ลูกจะขึ้นไปไหม
เก็บไว้ให้แล้วครับขึ้นได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
เออ
โอเค
ดูได้เลยครับ
นะฮะ อันนี้นะครับนะเรากำลังมาชั้นชั้นสองนะฮะอ่า นี่ชั้นสองนะฮะขึ้นมานะจะเจออะไรบ้าง นะครับก็จะเจอกับนะฮะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวดูชั้นสองก่อนเจอห้องสอนของเรา นี่เป็นไงโอ้โห เป็นไงฮะอันนี้จะเป็น นะฮะ อันนี้เป็นจะเป็นช่องทีวีนะฮะแล้วก็ ก็นะแล้วก็คอมของแบงค์อยู่ตรงนี้ นี่หกจออย่างนี้แล้วก็ทีวีอยู่นี่นะฮะตรงนี้จะเป็นวางของตกแต่ง นะที่เกี่ยวกับนะ แบบตกแต่งนะส่วนตรงนี้ไม่ไม่ต้องไม่ไม่มีอะไรมากก็เป็นบุผนังทั่วไป นะครับก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆ